ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
เป็นไงคะมาร่วมงานในวันนี้
เป็นไงบ้างมาร่วมงานในวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
ตื่นเต้นค่ะ น้องๆก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมาก แล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้กลับมาร่วมงาน Japan Expo Thailand นะคะ รวมถึงเราก็จะมีงานในวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่สามค่ะ
ทำอะไรเอ่ย
งานเดบิวต์ค่ะ
เย้เป็นการเดบิวต์ของพวกเราของน้อง Gen สี่ <laughs> ของน้องๆ Gen สี่นะคะ ยังไงก็ฝากน้องๆด้วยวันที่ สาม กุมภาพันธ์กุมภาพันธ์นะคะ มาเจอกับน้องๆได้ที่งาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ รวมถึงวันที่ สี่ กุมภาด้วยนะคะ ที่จะมีงาน Circlejam สองพันยี่สิบสาม นะคะ เอ เค บี สี่สิบแปด Group Circlejam สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็พี่ๆ รุ่นพี่จากประเทศญี่ปุ่น เอ เค บี สี่สิบแปด จะมาร่วมแสดงกับพวกเรา BNK48 รวมถึง Support Group ก็คือ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องๆ วงอื่นๆ member จากที่อื่นๆ ประเทศอื่นๆ มาร่วมงานกันด้วยยังไงก็ตอนนี้เปิดขายตั๋วแล้วนะคะ ยังไงก็ไปติดตามกันได้ แล้วก็มาชมโชว์ได้มีถึง สอง รอบด้วยกันนะคะ คือรอบ Cute แล้วก็รอบ Cool นะคะ ที่ชั้นแปดเซ็นทรัลเวิลด์นี้เองค่ะเย้หาดูไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะ เพราะว่าเป็นการแสดงที่ร่วมกับทาง เอ เค บี สี่สิบแปด แล้วก็ BNK48 มีใครได้ขึ้นบ้างคะ เย้ มีน้องๆไปขึ้นด้วย ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะ
สำหรับสำหรับเวทีนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
เวทีนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างเหรอคะ เวทีวันที่สามมีอะไรพิเศษบ้างคะเด็ก
ก็ไม่ได้มีแค่เพลง
เพลงเดบิวต์ของพวกเราค่ะ
ใช่
ใช่ ซึ่งทุกคนก็จะได้รับชมแล้วก็รับฟังแล้วก็จะได้ดู first performance ของพวกเราค่ะ
ๆอ่าเป็นครั้งแรกเลยที่น้องๆจะขึ้นแสดงโชว์ในที่ Public นะคะสาธารณชนยังไงก็มาติดตามกันได้นะคะ
เป็นไงคะน้องๆตื่นเต้นกันไหมการโชว์ครั้งแรกเตรียมความพร้อม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
อืมทางนี้ฮะตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆสำหรับการแสดงในวันที่สามนี้ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันเยอะๆนะคะ
มีการแสดงเยอะไหมคะ มีวันที่สาม
เยอะมากเลยค่ะ
ยังไง กี่เพลงอยาก spoil อะไรบ้าง
พูดได้เหรอคะ
หนูจะ spoil อะไรแล้วแบบว่า
ไม่ spoil ยังไม่ได้
มีเพลงที่หนูชอบมากอยู่ไหมในนั้น
มีค่ะ
โอ้ยมีด้วย ใช่ ก็เป็น list เพลงที่เตรียมไว้ให้ทุกคนอย่างจุใจแน่นอนค่ะ ยังไงก็มาชมกันได้วันที่ สาม กุมภานะคะ ส่วนวันที่ สี่ กุมภา เอ เค บี สี่สิบแปด Group Circlejam สองพันยี่สิบสาม มีเพลงเยอะมาก ๆ ที่ยังไม่ได้ถูกแปลไทยค่ะ <laughs> น่าตื่นเต้นมาก ๆ ตัว member เองก็ตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้แสดงร่วมกับพี่ๆ เอ เค บี สี่สิบแปด นะคะ แล้วก็อยากจะถ่ายทอดเพลงเหล่านี้ให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วตัวเพลงเนี่ย ปริมาณคอนเสิร์ตนั้นเยอะมาก ๆ จริง ๆ เพลงใหม่ ๆ เยอะมากไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ